ครับ สำบายดีตอนแลงๆ พี่น้อง <laughs> ก้อนขี้ฟ้าก็บ่คือเป็นตาตก น้ำมันเบิด 5 ลิตรแล้ว ก็คือยุติการตัดหญ้าในมื้อนี้พี่น้อง อยู่ดีมีแฮง คันมีลมหายใจก็ยังมาตัดต่อมื้ออื่น ตัดเหลืออยู่เก้าต้น แถวละเก้าต้น สี่ห้าแถว <laughs> บ่แล้วก็ยังน้อยละมื้ออื่น เมื่อย สู้แล้วล่ะ กูเฒ่าเฮ็ดเวียกเนาะ สิ 80 ปีแล้วเฮ็ดเวียกเสืออยู่นี่ ออกกำลังกายไปนำพี่น้อง <laughs> บักสัวท่านพ่อสักข้างดอกแลเนียนอยู่พุ่น เนาะหัวพุ่นละ ทำงานเป็นอย่างๆ ไป ก็สิได้เอาปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ยสูตร 15 15 15 แต่บัดนี้ แต่ว่ามันต้องได้ใช้เครื่องพรวนดินรอบๆ โคนต้นอีกรอบ จั่งใส่ปุ๋ยได้ <coughs> ใบแห้งท่านมาออกดอก ให้มันแห้งคักๆ ดึงออก ดึงออกโลด ให้พี่ให้น้อง <laughs> ชมบรรยากาศตอนค่ำๆ ต่างชมมีแฮง ผลงานแต่ละมื้อน่ะบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง มันบ่คุ้มปานใดเด้ วันละ 500 เนี่ย <laughs> ก็ว่าไปจั่งซั้นล่ะ ของเจ้าของดอก <laughs> รับจ้างเจ้าของ มันม่วนไปอีกแบบนี้พี่น้องเอ้ย รับจ้างเจ้าของ รับจ้างเจ้าของ ก็สิลงไป <coughs> สีข้าวสีน้ำ เอาข้าวหาเกียไก่เกียกา เกีย พุ้นล่ะ นกอันบ่เคยเห็นก็เห็นพี่น้อง บินวาบๆ อยู่นั่น นกคือนกกระสานั่นล่ะ บ่แม่นแฮ้งคอคำติ มาเป็นหมู่เป็นหมู่ นะ เอา สำบายดีเด้อพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนเด้อ ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง อย่าลืม อยากเบิ่งเต็มๆ กันทางช่องยูทูบ <laughs> อยากเบิ่งเต็มๆ ทางช่องยูทูบ ซึ่งผมก็ถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปลงไว้ ลงไว้ ลงไว้ สัปดาห์ละสามชุด พิมพ์ชื่อผมเข้าไปเห็นโลดทางช่องยูทูบ กดเข้าไปเห็นสามเหลี่ยมอยู่กลางอันแดงๆ นี่แม่นละ <laughs> ชื่อจริงนามสกุลจริงผมละ กดเข้าไปพี่น้องสิเห็นทุกอันทุกอย่างละอยู่ในหั้น เอา สำบายดีครับผม มีคนโทรเข้า